มาถึงคนเกิดปีกุน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ได้เจาะจงดูดวงใครนะ ภาพรวมๆ ท่านที่เกิดปีกุนใครต้องการดูดวงส่วนตัวทักไลน์ลงมานะครับ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ มาฟังกันครับดวงชะตาข้อควรระวังประจำเดือนพฤศจิกายน หมู หมูอุดอุดเลย ในเดือนนี้หมูน่าจะหมูถือศีลนะ หมูหมูอุดอุด พยายามถือศีลปฏิบัติธรรมไว้ ปล่อยวาง ดวงของท่านอาจจะมีเรื่องมีความทุกข์ใจ <laughs> เด้อ บางคนไม่เคยฟังลุงชาติ เข้ามาก็ไหล ไม่เห็นพูดเรื่องดวงเงินดวงงานความรักเราไม่ไม่เหมือนช่องอื่นไม่เหมือนครับ ช่องลุงชาติข้อควรระวัง เดือนนี้จะระวังอะไรบ้าง เอาคนเกิดปีกุน ระวังมีศัตรูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิง อ้าวใครมีบ้าง ใครทะเลาะกับเพื่อนบ้านบ้างที่เป็นผู้หญิงเจอมนุษย์ป้า ใครมีหัวหน้ามีเจ้านายเป็นผู้หญิงบ้าง ใครมีญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิงจะญาติผัวญาติเมียญาติห่างๆก็แล้วแต่ นะหรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงอาวุโสกว่าเราหน่อย อายุมากกว่าเราหน่อย ระวังนะครับ เพราะว่าตำแหน่งดวงของคนนี้บุคคลนี้ผู้หญิงคนนี้จะตั้งตัวเป็นศัตรูกับท่าน ทั้งทางตรงและทางอ้อม เพราะฉะนั้นคนเกิดปีกุน ระวังให้มาก หรืออาจจะเป็นเมียท่านเองก็ได้ <laughs> ไอ้กุล ระวังนะครับเป็นเมียตัวท่านเอง ว่าทำไมลุงเขาก็เองเจ้าชู้นะถ้าเองไปแอบ ชอบแอบกิ๊กใครหรือเองไปจีบใครเองไปเอาอกเอาใจผู้หญิงอื่นเมียเองจัดการเองแน่เลย ระวังให้ดีครับ คนเกิดปีกุน ดวงเดือนนี้มันมีดวงเสน่ห์ดวง อ่าดวง เขาเรียกอะไรก็ดวงเสน่ห์แหละเอ้าดวงเสน่ห์ดวงยั่วยวนกิเลสเพศตรงข้ามแหละ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบเดินผ่านหน่อยก็หอมฟุ้ง แค่ไม่ได้ยินเสียงก็ได้กลิ่นก็ยังดีก็ว่าอะไรไม่ได้กิน ไม่อะไร ไม่ได้กินดมกลิ่นก็ยังดีเอออย่างนั้น คือดวงดวงเสน่ห์ดวงมารยาดวง หวนคิดถึงคำนึงโอ้ยมันขึ้นมาหมดอ่ะ ก็ดีใจด้วยครับ แต่เจ้าตัวอาจจะทุกข์ใจ <laughs> ทำให้คนอื่นมีความสุขตัวเองทุกข์ใจ ระวังนะครับ เรื่องที่จะทำให้ท่านทุกข์ใจก็คือเหมือนไปแอบรักของชาวบ้านเขา นะ ให้ระวัง ระวังห้ามจิตใจตัวเองให้มาก นะ ปล่อยปละละวาง ทำใจไว้ให้ได้ ถ้าหากแม้นว่าถ้าเรื่องความรัก นะครับ อาจจะไปแอบรักแอบชอบของชาวบ้านเขา ก็ตัดใจเถอะ แต่ลุงเชื่อว่าคนเกิดปีกุนเดือนนี้น่าจะทำใจได้ หากแม้นใครที่เจออุปสรรคนานานับประการ นะ ระวังครับ โซนผู้ใหญ่ คือตัวปัญหาเลย อาจจะมีเรื่อง หัวหน้าเจ้านายมีอุปสรรคมีปัญหามาให้กุล นะ หรือ ผู้หญิงเนี่ย แต่แต่ลุงคิดว่าน่าจะผู้หญิงนะ ถ้าใครมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงนะ หรือญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิง วางตัวเป็นเจ้าพ่อเป็นเจ้าแม่เลยเงี้ย วางตัวเบ่งกล้ามอวดใหญ่ หรือเพื่อนร่วมงาน นะ เพื่อนร่วมงาน ที่เป็นผู้หญิง คุณก็สังเกตดูแล้วกันคนเกิดปีกุน นะ คุณทำงานอะไร คุณจะเป็นอบต อสม สส สจ สว สท ขข อะไรก็แล้วแต่ ไอ้เพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง อาจจะเป็น เป็นหัวหน้า หัวหน้าส่วน หัวหน้าฝ่าย หัวหน้าแผนก เป็นหัวหน้า หัวหน้าสำนักงาน เป็นได้หมด ลุงครับที่ลุงพูดมาเนี่ยผมไม่เกี่ยวข้องเด่นเลย ผมทำนา ผมมีอาชีพประมงธงเบ็ด เองก็ระวังไว้ ระวังผี ผีพายน้ำ ผี ผีนางตะเคียน <laughs> ระวัง ลุงก็เคยเจอนะ ไอ้ประเภทพอทักไปจนหมดมันบอกว่าไม่เกี่ยวกับผมเลย ผมไม่มี ผมไม่ได้ทำงาน ผมไม่ได้เป็นคนรวย โอ้ลุงพูดแต่พอพูดถึงแต่คน คนรวยทั้งนั้นเลย <coughs> พูดถึงกับคนทำงาน คนมีอาชีพ ไม่พูดถึงคนจน เอาเนี่ยพูดเลยนะ เป็นชาวประมงธงเบ็ด อ้าวนะ หรือเป็นนายพรานต่อไก่ <laughs> นะ หรือว่าทำงานเกษตร ทำงานเลี้ยงสัตว์ ใส่ไส้ดงไส้เดือน จิ้งหลงจิ้งหรีดอะไรก็แล้วแต่ คุณระวังนะครับ ระวัง มีลูกค้ามาเป็นผู้หญิง มีคนมาซื้อของเป็นผู้หญิง เอาเป็นง่ายๆว่าคุณครับ ทั้งหมดทุกคน ระวังศัตรูคือผู้หญิง จะดีจะร้ายจะช่วยยังไงก็ระวัง อาจจะเป็นนางเสือสมิงจำแรงแปลงกายมาพูดจาดีหว่านล้อมคุณดีสุดท้ายเขมือบคุณ เรียบร้อย คุณต้องแยกแยะให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ามองว่าเอ้ยลุงชาติบอกศัตรูเป็นผู้หญิงต้องมองเฉพาะไอ้คนที่จะมาด่ามาหาเรื่องทะเลาะกับคุณ ไม่ใช่นะ อาจจะเป็นนางเสือสมิงก็ได้จำแรงแปลงกายมาพูดจาดี ทำให้คุณหลงไหลหลงกลนางโอ้โหอยู่แทรกซึมมาตั้งเดือนสองเดือน นะ ระวังคุยกับคุณหลอกคุยคุณทุกวันทุกวันมาสองสามวันแล้วเพื่อจะซื้อธุรกิจซื้องานของคุณ แล้วมันก็หลอกคุณ คุณระวังให้ดีนะ โดยเฉพาะงานที่คุณทำคุณเกิดปีกุน คุณทำงานอะไรคุณระวังไว้ เนี่ยไอ้ไอ้นางผู้หญิงคนเนี้ย เหมือนคอยจะจ้องดูจ้องเล่นงานคุณ หรืออาจจะสร้างอุปสรรคสร้างปัญหาให้คุณทุกข์ใจกุ้มใจก็ได้ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานนะโคตรทุกข์ใจเลย ระวังนะครับ นะข้อควรระวังประจำเดือน สำหรับคนเกิดปีกุน อีก อีกมุมมองหนึ่ง อีกมุมมองหนึ่งไม่แน่ครับกุลท่านอาจจะได้ เปลี่ยนงาน ไม่แน่นะ ใครที่ทำเรื่องขอทำเรื่องขอย้ายนะ ไม่แน่ครับ <laughs> อาจจะได้ย้ายเลย นะ ถ้าใครกำลังทุกข์ใจในในที่ทำงานโอ้เบื่อยายคนนี้เหลือเกินนะครับเบื่อมากเลย เบื่อหัวหน้าคนนี้จริงเลยสร้างแต่เรื่องมีปัญหาเกลียดเราหรือเขาไม่ชอบเราคุณทำเรื่องย้ายเลย ถ้าเขาเขา เขาไม่แกล้งคุณดองคุณไว้ที่นี่นะเดี๋ยวเขาก็ให้คุณไปไกลๆเลย คุณไปขัดผลประโยชน์เขาเขาก็จะเขี่ยคุณออกจากวงการของเขาเลย จากแก๊งของเขาแหละ นะครับคุณไม่ไม่เอากับเขาด้วยนะ เรียบร้อย ส่วนคุณอีกคนหนึ่งที่ทำงาน งานของคุณถ้าคุณทำงานสีเทานะ คุณระวังนะคุณระวัง นะ พวกงานสีเทาเนี่ยมีสิทธิ์นะครับถูก ถูกจับได้นะ ส่วนคนที่ทำงานสายสะอาดซื่อบริสุทธิ์เลยก็ไม่แน่ นะโอ้ดีเกินไปพวกกำมันไส้ รอเลีย อะไรเคลียร์งองอนเจ้านายหัวหน้าไม่เป็นเข้ากับเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้ปัญหาก็เกิด เพราะฉะนั้นคนเกิดปีกุนครับเดือนพฤศจิกายน ส่วนมากเลยให้ระวังเรื่องงานเรื่องงานแล้วก็ศัตรูที่เป็นผู้หญิง นะ คือโซนโซนโซนหัวหน้าโซนเจ้านายเกี่ยวกับเรื่องงานนี่แหละงานงานเงินนี่คุณระวังไว้เลย ส่วนเรื่องความรักคุณก็อย่าไปยุ่งกับมันเพราะดวงเดือนนี้ อาจจะมีคน มาชอบมาจีบคุณ ระวังนะครับดวงดวงเรื่องความรักดวงจะถูกติฉินนินทา เกี่ยวกับเรื่องชู้สาว ระวังให้ดีคนเกิดปีกุล เพราะฉะนั้นเดือนนี้ถ้าคุณมีเรื่องมีปัญหา ลุงขอแนะนำคุณอยู่แบบสบายใจสบายกายปล่อยวางซะ นะปล่อยวาง แต่ดวงมีดวงถูกโยกย้ายเหมือนกันนะ <laughs> คุณมีดวงโยกย้ายมีดวงเดินทางทั้งเดือนเลยมีดวงที่จะเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ย้ายบ้านย้ายที่หรอกแต่คุณต้องเดินทางตลอดไม่หยุดไม่เนไม่ไม่นิ่ง ดวงมันเคลื่อน แต่ไปหาเงิน นะครับนั้นเรื่องพูดถึงเรื่องหาเงินเดือนนี้คุณจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนก็ปล่อยทำใจนิ่งๆเฉยๆทำงานไปคุณระวังเรื่องศัตรูผู้หญิงไว้แล้วกันศัตรูตัวนี้อาจจะเป็นเสือสมิงแปลงกายมาพูดดีกับคุณก็ได้สุดท้ายก็ตลบควักไส้คุณกิน ขอให้โชคดีครับปีกุลครับทุกทุกคน